สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนที่รับชมอยู่ตอนนี้นะคะ ตอนนี้เราอยู่ที่บริเวณชั้นหนึ่งณศูนย์การค้า JJMall จตุจักรติดแอร์อีกเช่นเคยนะคะ เดี๋ยววันนี้จะพาไปดูร้านค้าดีมีคุณภาพอีกเช่นเคยค่ะสำหรับใครที่มองหาสินค้าสปานะคะ ที่ทำจากสมุนไพรแท้ๆนะคะ ที่ศูนย์การค้าของเราก็มีอีกเช่นกัน ชื่อว่าร้าน Lady Flower นะคะ สมุนไพร and Spa ค่ะ ร้านจะอยู่ที่ห้อง เอฟ สองสี่สาม ซอย สิบ นะคะ ที่ชั้นหนึ่งค่ะ เดี๋ยวจะพาเข้าไปชมข้างในนะคะ แล้วก็สอบถามพี่ที่เขาดูแลร้านอยู่นะคะว่าที่ร้านมีอะไรน่าสนใจที่พี่เขาอยากจะแนะนำบ้างนะคะ นี่นะคะ มีพี่เจ้าของร้านนั่งรออยู่แล้วนะคะ
สวัสดีจ้า
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะคุณพี่คือหนูเห็นที่ร้านมีของขายเยอะแยะเลยนะคะ อยากให้แนะนำหน่อยว่าที่ร้านขายอะไรบ้างคะ
มีเกี่ยวกับสปานะคะ ก็มีมาร์ค
อืม
whitening
ค่ะ
ของเรานี่เป็นพระเอกเลยตัวนี้
โอ้โหตัวนี้เลยนะคะ
จะก็คือ
โห
จะเป็นมาร์คค่ะ มาร์คทั้งตัว ก็ทำให้ผิวสวย
อืม อันนี้ใช้ได้ทั้งผู้ชายผู้หญิงเลยใช่ไหมคะพี่
ค่ะ ค่ะ ใช้ทั้งผู้ชายผู้หญิงเลย
อืมอัน
แล้วก่อนก่อนจะมาร์กนะคะ มันจะมีตัวระเบิดขี้ไคลเนี่ยค่ะ
โอ้ อันนี้ต้องใช้ก่อนเลยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ สครับอ่ะเขาเรียกสครับ
อ๋อ เป็นเหมือนตัวขัดผิวอย่างนี้ใช่ไหมคะ
ค่ะ ใช่ค่ะ ระเบิดขี้ไคลของเราขายดีมาก
อื ม โอ้โห
ค่ะ แล้วก็มีเอ่อพอขัดนี้เสร็จก็ใช้มาร์กนะคะ
อือหือ
จะทำให้สินทำให้ไอผิวผ่องอะผิวสวยผิว
ก็ อ๋อสรรพคุณก็คือจะทำให้ผิวผ่องผิวขาวขึ้น
แล้วแล้วเป็นสูตรเจ้าสาวด้วยนะคะขัดอันนี้ก่อนระเบิดขี้ไคลก่อน
ลัง
แล้วก็ตามมาด้วยมาร์ก whitening ค่ะ
โอ้โห
แต่บางคนถ้าไม่ชอบระเบิดขี้ไคลนะคะ ก็จะใช้เป็นเป็นสครับนี่ค่ะแอปปริคอต
สครับข้างบนนะคะ
แอปปริคอตค่ะค่ะ
อืม ตัวแอปริคอต
ตัวนี้จะมีกระปุกเล็กด้วยเนี่ยค่ะ ราคาร้อยแปดสิบบาท
อืม อ๋อ แค่ร้อยแปดสิบบาทเองนะคะกระปุกเล็ก
จ้ะแต่ก็ถ้ากระปุกใหญ่จะเป็นหนึ่งกิโลนะคะสามร้อยแปดสิบ
อืม อันนี้
ค่ะ
อันนี้กระปุกเล็กคือปริมาตรเท่าไหร่นะคะ
สาสามร้อยห้าสิบค่ะ
สามร้อยห้าสิบ อ๋อ อันนี้ก็ไปอีกสามเท่าเลยนะคะ
สามร้อยค่ะสามร้อยเฉย
สามร้อยกรัมนะคะ อันนี้ก็คือหนึ่งกิโล
ค่ะ อ่าหนึ่งกิโลค่ะ
อืม
ค่ะ
ราคาต่างกันแค่สองร้อยบาท
แล้วสินค้าเรานี่ราคาโรงงานนะคะ
ทำเองเลยใช่ไหมคะ ผลิตเองใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ ค่ะ
อ๋อ แล้วก็ทำจากธรรมชาติทุกตัวเลยใช่ไหมคะพี่
ค่ะใช้จากธรรมชาติหมดเลย
อ๋อแล้วแบบคนที่แบบผิวแพ้ง่ายอย่างหนูนี่คือแบบจะแพ้ไหมคะ
กลิ่นหอมถูกตัว
หรือว่ายังไง
ไม่ไม่ค่ะ ยังไม่มีคือเปิดมาสามสิบปียังไม่มีลูกค้าแพ้เลย
อืม โอ้โห แปลว่าใช้ได้แน่นอนนะคะทุกสภาพผิวนะคะ
ค่ะ ค่ะ ก็ตัวนี้ก็เป็นล้างหน้าค่ะ
อืม อ๋อ อันนี้ล้างหน้าได้เลย
ค่ะ เป็นครีมล้างหน้า ตัวนี้ก็เป็นครีมนวดหน้า ตัวนี้เป็นสครับนวดหน้าค่ะ
อืมไอ้
สครับขัดหน้า
ครีมล้างหน้านี่คือแบบจะคล้ายๆโฟมไหมคะ หรือว่ายังไงคะ
ใช่ค่ะ
อ๋อมันจะมีฟองด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
อ๋อ พอล้างหน้าเสร็จแล้วก็มานวดหน้าใช่ไหมคะ
ใช่
แล้วก็
แล้วก็มาสครับ
สครับด้วยโอ้โหครบสูตรเลย
ค่ะ แล้วก็ต่อมาจะเป็นนวดสปาเท้านะคะ
สปาเท้า อ๋อมีเท้าอีก มีทั้งตัว มีหน้าแล้วมีเท้าอีกด้วยนะคะ
ค่ะค่ะ
คุณคุณผู้ชมค่ะ
ค่ะตัวเนี้ย แล้วมีสูตรร้อนสูตรเย็นนะคะ
สูตรร้อนสูตรเย็นอัน
มีกิโลหนึ่งครึ่งกิโล เนี่ยค่ะ
อ๋อสูตรร้อนสูตรเย็นนี่มันมันต่างกันยังไงคะใช้ยังไงคะ
ตัวนี้ ก็คือร้อนก็ไม่ได้ร้อนมากนะคะ คือร้อนร้อนแบบนิดๆอ่ะ
อ๋อมันมันเหมาะกับเอ่อยังไงอะคะ
เหมาะสำหรับคนที่เส้นตึงๆ
อ่าสู
แล้วก็ใช้ใช้ใช้
อ๋อ ช่วยคลายเส้นอ๋อ
ตัว คลายเส้น
แล้วสูตรเย็นล่ะคะ
สูตรเย็นนี่ก็สำหรับคนที่ชอบ
อ๋อนี่สูตรเย็น
นวดผ่อนคลายค่ะ
อ๋ออืมเอาไปใช้ผ่อนคลายได้ด้วยนะคะอันนี้คือเจลอันนี้คือเจลช่วยอะไรคะพี่
ค่ะ แล้วก็มีเจลนะคะ เจลหนึ่งกิโล เอ่อเจลนี้ตัวนี้ก็ช่วยผ่อนคลายอะค่ะ
ช่วยผ่อนคลายเหมือนกันเป็นมัสซาจเจลอ๋อไปนวดใช่ไหมคะ
นวด ยัง จะมาสาดเจลตัวนี้นี่เขาจะนวดกันชั่วโมงละหกร้อยห้าสิบนะคะเพราะว่ามันเป็นเจล
โอ้โห
ตัวนี้มันจะดีกว่า มันลื่นมันซับได้
มันจะซึมซาบไว้
อื
ดีกว่าค่ะ
เนาะใช่ไหมอืม
ม
แล้วก็มีน้ำแร่ของเรานะคะ
น้ำแร่สีฟ้าใช่ไหมคะอ๋อสีน้ำเงิน
ค่ะ สีน้ำเงินเนี่ยค่ะ
อืมเบอร์เลอร์เลยนะคะ
น้ำแร่อาบน้ำ มันมีขวดเล็กด้วยค่ะ
ค่ะ
มีทั้งขวดเล็กและขวดใหญ่
มีขวดเล็ก จ้ะ มีขวดเล็กขวดใหญ่ตามนี้เลย
อืมขวดเล็กคือร้อยยี่สิบบาทตามป้ายเลยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
แล้วก็ขวดใหญ่แค่ร้อยแปดสิบเอง
ราคาราคาโหลครึ่งโหลไปจะลดนะคะ
อืมถ้าถ้าซื้อราคาส่งก็จะลดไปอีกใช่ไหมคะ
อืม
ได้ ได้ค่ะลด
อืม
ก็คือเรียกง่ายๆว่าที่นี่ขายทั้งปลีกแล้วก็ส่งด้วยใช่ไหมคะ
ถูกต้องค่ะสครับของเรามีหลายกลิ่นนะคะ
อืม
มีทั้งน้ำนมข้าวหอม
โอ้
มีลาเวนเดอร์ มีกาแฟ แล้วก็มีมะพร้าวค่ะ
โห
ตัวนี้ขายดีหมดเลย
อืม อืม
อืม
ค่ะ
แล้วแต่ละชนิดช่วยในเรื่องของอะไรอะคะพี่
ตัวพวกสครับเนี่ยฮะ
ค่ะ
สครับตัวค่ะ
สครับตัว
ค่ะ
อืม
สครับขี้ไคลอ่ะ
อ๋อ
อืม
สครับผิวกายเราอ่ะ
แล้วแบบเหมือน
ตาม
ทำให้
เรา
จักรแล้ดำขาหนีบดำนี่ได้หมดเลย
ผิวชุ่มชื่น อ๋อก็จะทำให้ผิวอย่างอย่าง
อ๋อ
ค่ะ
อันนั้นจะเป็นอันนั้นทำมาจากอะไรนะครีม
น้ำนมข้าว
น้ำนมข้าวจะช่วยทำให้ผิวเราดูชุ่มชื่นไหมคะ
น้ำนมข้าวนะคะ
จ้ะ ใช่ด้วยค่ะ
อืมแล้วอย่าง
อ๋อ
อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวให้ทดสอบ
เดี๋ยวนะที่ร้านมีตัว
จ้ะ
test แทบจะ
ค่ะ
อืม
ทุกตัวเลยนะคะ
ค่ะ มีทุกตัวเลย
อืมกลิ่นก็แบบว่าหอมเบาๆค่ะ
ข้าวข้าวหอมอ่ะเป็นข้าว
อืม
อืมกลิ่นแบบออกข้าวหอมไปเลยอ่ะ
หอม จ้ะ
อืม
อืมแล้วอย่างกาแฟนี่ช่วยในเรื่องของขัดผิวเหมือนกัน
ใช่ค่ะ แล้วแต่บางคนเขาชอบกลิ่นอะไรอย่างเงี้ย
อืม
อ๋อ
ค่ะ
อ๋อ
แต่หลักๆก็คือขัดผิว
ค่ะ
อืม
ขัดผิวเป็นหลัก
แล้วก็มีหลายหลายหลาย
ตามขัดผิวตามตัวเราผิวจะจะดีขึ้น
ค่ะสำหรับที่ใครที่มีปัญหาจุดไหนของร่างกายค้ำๆหน่อยก็คือ
ขัดได้เลย
ใช้ <laughs> ใช้พวกนี้ได้เลย
<laughs> สครับพวกนี้เลย
อืม
นะคะ
ค่ะ
เหมาะสมกับคนที่ผิว
มีหลากหลายกลิ่นด้วย
ผิวไม่สม่ำเสมอ
แล้วก็น้ำนมนี่นะคะ น้ำนมเนี่ยสรรพคุณคืออาบน้ำหลังหลังที่เราอาบอาอาบน้ำแร่ค่ะ
อื
ใช้ชโลมไปผิวกายเรา
ม
แต่บางคนก็ถ้ามีอ่างกุชชี่ก็ใช้กุชชี่เลย
อันนี้ผิวนะ วิตามิน
ผสมกันไปเลย
อืม
น้ำแร่บำรุงผิว
ค่ะ
จ้ะ
อืมถ้าเป็นขวดนี้ก็จะเป็นน้ำแร่บริสุทธิ์จากธรรมชาติ
ใช่ค่ะ
อุดมไปด้วยวิตามินและแร่ธาตุของสมุนไพรนะคะช่วยเสริมภูมิต้านทานอ่าคุ้มครองผิวพรรณนะคะ
จ้ะ
ทุกเรือนร่างเลยแล้วก็บำรุงผิวพรรณให้ดูผดผ่องนะคะได้อย่างลึก
จ้ะ
โอ้โห
ซึ้ง
ค่ะ
โอ้ก็เหมาะ
สรรพคุณนี่คือเยอะ
จ้ะ
อืมแต่ละชนิดก็ก็จะสรรพคุณแตกต่างกันไปเนาะ
แยะไปหมดนะคะ อืม
จ้ะ
ราคาย่อมเยาด้วยนะคะ
แล้วโลชั่นนี่ก็มีโลชั่น เมื่อกี้ที่เราดูนั่นคือครีมนะคะ
อ๋อ
อืม
ครีมนวดฝ่าเท้า
ครีม
ครีมนวดฝ่าเท้าใช่
สูตรเย็นสูตรร้อนแต่นี่มาถึงโลชั่นละ
ค่ะ
อืม
อันอ่ะ
โลชั่นก็ของบริษัทของบริษัท Lady Flower ค่ะ
อืม
แล้วก็จะ
โลชั่นตัวนี้คือช่วยในเรื่องของอะไรคะ
ก็ทำผ่อนคลายค่ะ นวดมัสซาจอ่ะผ่อนคลายค่ะ
อ๋อผ่อนคลายด้วย อืม
นวดตัวนวดมัสซาจ
เป็นโลชั่นน้ำนมบำรุงผิวนวดตัวนวดเท้าอโรมาสปา
ใช่ค่ะเขาเรียกสปาตัวสมัสซาจ
อืม
อ๋อ
ตัว
ค่ะ
อันนี้ช่วยในเรื่องของ
อืม นวด นวดผ่อนคลาย
ผิว เอ่อแห้งกร้านนะคะเนี่ยทำให้
ค่ะ
ทำให้สดชื่นแล้วก็ชุ่มชื่น
จ้ะ
โอ้โห เหมาะกับหนูเลยตัวนี้
อืม
อืม
อันนี้
อืม
แต่มันสุดสุดร้อนแต่มันก็ไม่ได้ร้อนเยอะนะคะ
นะคะ ไม่ได้ร้อนมาก
ค่ะ
นิดเดียวเอง
เนาะอืม
ก็ช่วยผ่อนคลายนะคะ
อืม จ้ะ
อืม
แล้วก็มีตัวอย่างให้
มี ค่ะ อ๋อคือทุกตัวนี่มีตัว
ให้ดู
test หมดเลยนะคะ
มีค่ะ มีหมดเลย
อืม ใครที่สนใจนะคะ เข้ามาดูที่ร้านดีกว่านะคะมีตัว
ค่ะอันนี้จะมีหลายไซส์นะคะทั้งหมดสามไซส์เลย
test ให้ลองด้วยนะคะ
แล้วมีถังใหญ่ด้วยสี่ไซส์
อืม โอ้โห
ค่ะ เนี่ย
อื้อหือใหญ่มาก
อันนี้เป็นน้ำมัน
ยี่สิบ
เลยนะคะ
นวดตัวใช่ไหมคะพี่
ยี่ห้าโล ใช่ค่ะ
อ๋อที่ใสๆนี่คือน้ำมันนวดตัวเหรอ
ออย ใช่ใช่ออยค่ะ
อ๋อ
แล้วมีดอกปีบเห็นไหม
ออย
อ
คะ
ก็คือมีหลายกลิ่นมีทั้งดอกปลีบออคิดอ่า
ืม
ใช่
กลิ่นส้มกลิ่นอ่าพวกมะพร้าว
กะละเวก
กะละเวก
สปา
ออกกลิ่นสปาคลาสสิกมะนาวโอ้โหมีครบเลยทั้งแบบ
ค่ะ
อืม
หอมละมุน
สมุนไพรผลไม้ก็มี
อืม
จ้ะแล้วก็มีกะลอนเล็กหนึ่งกิโล
นี่นะคะ แกลลอนเล็กหนึ่งกิโลค่ะ
ค่ะ แล้วก็มี
มีทุกกลิ่นเหมือนกันนะคะ แกลลอนเล็ก
ค่ะ มีทุกกลิ่นค่ะ เพราะว่าบริษัททำเองอันนี้
อืม
อย่างสมมุติเราซื้อเอาไปใช้เองได้ไหมคะ
ได้ค่ะ
แบบนี้
ได้ค่ะ
ถ้าซื้อซื้อเอาไปนวดเองใช้เองได้
ใช่ค่ะ
อ๋อ
มันก็ oil บำรุงผิวกายเราอะ
ก็อ๋อก็ไม่จำเป็นจะต้องเป็นร้านสปาหรือร้านอะไรก็แล้วแต่ที่สนใจเนาะอ่าคนทั่วไปที่อยากจะใช้อันนี้ก็ใช้ได้ด้วย
ใช้ ไม่ต้องค่ะ ใช่ ใช่ค่ะ
อืม โอเคพี่มีตัวไหนอยากแนะนำเพิ่มเติมอีกไหมคะ เห็นแบบ
ก็มีพวกผงพวกตัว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 ผงขัดค่ะ
มีเยอะมากเลยอะ โอ้โหร้านคือเยอะมากเลยนะคะ
แล้วก็มีพวก อ่า ตรงโน้นก็จะมีพวกลูกประคบ
อืม ตรงนี้จะเป็นแบบอะไรคะ ขัดผิวใช่ไหมคะ
อ่า นี่ค่ะ ตัวนี้ก็เป็นสมุนไพรบัวหิมะ
อ๋อ
ค่ะ ใช้
ขัดหน้าใช่ไหมคะอันนี้อืม
ขัดแล้วก็พอกทิ้งไว้ค่ะ ขัดแล้วก็พอกทิ้งไว้ครึ่งชั่วโมง
ค่ะ
ตัวนี้นะคะ
อืมขายดีสินค้าตัวไหนขายดีอะคะพี่ถ้าเป็นโซนนี้
แล้วก็จะมีขมิ้น ขมิ้นนี้ก็ผสมอาหารได้นะมันร้อยเปอร์เซ็นต์
อืม
อ๋อ
ผสมอาหารได้ แล้วก็มาขัดตัวได้ผสมอย่างอื่นได้
อื
เ
ม
อ๋อ
นี่ยค่ะก็ใช้ผสม
ถ้าไม่อยากขัดตัวก็เอาไปทำอาหารได้อีก
ได
อื
โอ้โห
้
ม
อันนี้อบตัว
ครบวงจร
แล้วอันนี้พอกพอกมันก็จะมีหลายหลายหลายไซส์อะค่ะ มีไซส์หนึ่งกิโลครึ่งกิโล
อื้อหือข้างในนู่นนะคะ
ค่ะ
อืม
ใหญ่เบ้อเร่อเทอนะคะ
หนึ่งกิโลครึ่งกิโล มีหมดเลย อันนี้ครึ่งกิโลนะคะ
ค่ะ โอ้โห
อันนี้หนึ่งกิโล
แค่ครึ่งกิโลก็ไม่รู้จะใช้หมดหรือเปล่านะ
ต้องเป็นร้านทำค่ะ
อืม เหมาะ
ส่วน
ต้องเป็นร้านทำ
สำหรับร้านนะคะ
มากเขามาซื้ออ่าแบบไหนกันนะพี่
แล้วก็มีน้ำหอม น้ำหอมสกัดธรรมชาติ
ส่วนมาก
อ๋อ อันนี้น้ำหอมนะคะ
ค่ะ
อืม
เขาเรียกว่าหัวน้ำหอมอ่ะ
มีหลากหลายกลิ่นเหมือนกันนะคะ
มีอโรมามีลาเวนเดอร์ มีจัสมิน มีตะไคร้ แล้วก็มีกระดังงาค่ะ
โอ้ ของที่ร้านคือเยอะจริงๆนะคะ
อืม จ้ะ หันทางโน้นเลย
ไม่รู้จะพาไปดูตัวไหน
จ้ะ
ก่อนนะคะ เยอะมาก
มามาทางหน้านี่เลยค่ะมีอีก
อันนั้นคือแค่โซนเดียวของร้านนะคะ
เนี่ยมาลูกประคบของเลดี้เลย
เดี๋ยวมาดูโซนข้างหน้านะคะ อืม
เนี่ยลูกประคบมีหลายไซส์มาก
อืม
อันนี้ไซส์นี้ร้อยห้าสิบกรัมนะคะ
อันนี้ประคบตัวหรือประคบหน้าคะ
ใช่ค่ะประคบตัวหน้าได้หมดเลยถ้าหน้าเป็นแบบนี้ลูก
อ๋อ อ๋อ อันเล็กๆอันนี้
จ้ะเนี่ยสามอันร้อยนี้
อืม
แล้วนี้ร้อยกรัมแล้วนี้สองร้อยกรัม
โอ้เยอะ
ร้อยห้าสิบกรัมนี่สองร้อยกรัมค่ะ
มีทุกขนาดนะคะ
ใช่ค่ะมันจะเป็นไอ้นี่ค่ะเป็นบัวชัวร้านทั่วไปเงี้ยมันจะลงไปหมดเลย
อืม
มีอบสมุนไพรอบตัวอย่างเงี้ยค่ะ
อืม มีครบทุกอย่างที่เกี่ยวกับสปานะคะ
อืม ค่ะเกี่ยวกับสปา
โอ้โห เยอะจริงๆนะคะ
จ้ะ
ก็ถ้าจะแนะนำให้หมดก็คือวันนี้เที่ยงคืนก็ไม่รู้จะหมดหรือเปล่านะคะ <laughs> ก็
ของมันเยอะมาก
โอ้โห เยอะจริงๆนะคะ เดี๋ยวจะให้ดูแบบภาพรวมนะคะ
จ้ะ จ้ะ
ก็ถ้าใครสนใจนะคะ แนะนำเข้ามาดูที่ร้านก่อนนะคะ อ๋อ ยังมีตัวแนะนำอีกเหรอคะพี่
ค่ะ น้ำหอมค่ะมีกลิ่น
น้ำหอมก็มี
ที่เขาผสมพวกอโรมาพวกไอ้เตาแบนเนอร์ค่ะ
ค่ะ โอ้โห
พวกนี้
มีทุกอย่างนะคะ
จ้ะกลิ่นราตรีกลิ่นอโรมา
อ่าดูใกล้ๆนะคะท่านผู้ชมค่ะ
กลิ่นหอมละมุน ค่ะแล้วก็มีอบนะอันนี้ไม่ต้องดู
ยังมีอีกนะคะ ยังไม่หมดนะคะ
ตัวนี้ค่ะเป็นตู้อบนี่เห็นไหม
อ๋อ นี่ไงค่ะ
อืม
อ๋อ เป็นตู้อบนะคะ
ค่ะ ตู้อบตัว
เอาไปใช้ที่บ้านเองได้เลยใช่ไหมคะอันนี้
ใช่ค่ะเนี่ยค่ะไม่แพงด้วยเจ็ดร้อยเองแล้วตัว
โอ้โห
อืม
นี้หกร้อยตัวนี้หกร้อย
ต้องต้องเสียบปลั๊กฟงปลั๊กไฟอะไรไหมคะ
ไม่เสียบเลยค่ะ
ไม่ต้องใช่ไหม
เก้าอี้วางแล้วก็ถ้าถ้าอบเราก็ต้องใช้หม้อหุงข้าวไงคะเอาวางข้างในหม้อหุงข้าวเรานั่งอยู่ตรงนี้แล้วก็เอานี้ใส่เข้าไปเงี้ยเนี่ยตัวนี้ดีมากเลยหกร้อยห้าสิบ
อ๋อ
ถ้ากางออกมาแล้วจะเป็นแบบนี้
ใช่ค่ะ
โอ้โห
อืมสวยเลยอ่ะ
ค่ะแล้วก็มีโปรโมชั่นตัวเนี้ยมีแถมสมุนไพร
แถมสมุนไพรตัวไหนคะโอ้สนใจขึ้นมาเลย
ตัวอบเนี่ยค่ะ
ตัวตัวนี้เลยใช่ไหมคะ
ตัวนี้ซื้ออันนี้แถมอันนี้โปรโมชั่นอยู่
อ๋อนี่ นี่เลยมีของแถมด้วยนะคะท่านผู้ชม
ค่ะ ค่ะแล้วก็มี
ไม่ผิดหวังแน่นอนนะคะ
แล้วก็มีตัวอบที่ใช้คู่กับเขาเนี่ยค่ะเนี่ยมันจะมีตัวโชว์บอกให้
ค่ะ
เจ็ดสิบห้าบาท
อืม
นี่นะคะจะนั่งอยู่ข้างในเนี่ย
ทำเองได้ที่บ้านเลยนะคะ
ได้ค่ะ
อืม
อันนี้จะชนิดถุงในซองนี่มีสองถุง
อ๋อ ใช้ได้สองครั้งใช่ไหมคะ
ถุงหนึ่งใช้ได้ประมาณสามครั้งอ่ะ
โห
ค่ะเพราะว่ามันใช้
ก็แปลว่าซองหนึ่งนี่คือเป็นหกครั้งเลย
พอพอกลิ่นมันจืดแล้วก็เอานี้ตักใส่ก็ได้เพราะมันเป็นผง
อืม ใช้คู่กันใช่ไหมคะ
ค่ะใช้คู่กันก็ได้ค่ะ
อืม
นี้ เนี่ยค่ะ
โอ้โห
มีสามชนิดในนี้
อืม อันนี้สำหรับเขาเรียกอะไร อบตัวนะคะ
อบตัวค่ะอบตัวที่ใส่เป็นตู้อบเนี่ย
อืม มีทุกอย่างนะคะทั้งที่อบแล้วก็
นี่ จ้ะ
สมุนไพรที่เขาใช้ในการอบนะคะ
ค่ะ
ครบเลย ถ้าใครแบบ
มีครบ
อชอบสปาแล้วก็ไม่ค่อยมีเวลานะคะ ก็ทำทำเองได้ทำเองได้ที่บ้านนะคะ
ค่ะ
แค่มาซื้อที่นี่มีครบเลยนะคะ
ใช่ค่ะ
มีของแถมด้วยเนาะ
แล้วมีสมุนไพรแช่เท้า
สมุนไพรแช่เท้าก็มีอีก โอ้โห
ค่ะเนี่ย
ครบ
สมุนไพรแช่เท้า
ตั้งแต่หน้ายันเท้านะคะ คุณผู้ชม ที่นี่มีครบทุกอย่างนะคะ
<laughs> จ้ะ แล้วก็มีหมอนเพื่อสุขภาพเนี่ยค่ะ
ยังมีอีกนะคะ โอ้โห
เนี่ยค่ะ หมอนเพื่อสุขภาพ
อืม
ใครนอนไม่หลับนะคะ ต้องใช้หมอนสุขภาพตัวนี้
อืม
ตอนนี้ก็โปรโมชั่นอยู่ค่ะ
โปรโมชั่น
จากสามร้อยห้าสิบเนี่ยจะเหลือสามร้อย
โอ้โห ไม่มาไม่ได้แล้วนะคะ ตอนนี้
ค่ะ
ยังไงต้องมาแล้วค่ะ
ตอนนี้
ใครอยากได้อะไรเพิ่มเติมก็มาดูเองดีกว่านะคะ ว่ามันมันเยอะจริงๆ ไม่สามารถแนะนำทุกชิ้นหมดได้นะคะก็
ค่ะ
ยังไงวันนี้คือให้พี่ฝากร้านหน่อยค่ะ ว่ามีช่องทางการติดต่อยังไงบ้างหรือว่าเดินทางมายังไงคะ
ก็ ก็มีเอ่อเดินจากหน้าตึกมาก็อยู่ซอยสิบเลยค่ะ
อืมที่ศูนย์การค้าเจเจมอลล์
ค่ะหน้าหน้าหน้าเดลี่ควีน
นะคะ อืมอยู่ติดกับเดลิควีนนะคะ
ที่ศูนย์การค้าเจเจมอเลยค่ะ
อยู่ชั้นหนึ่ง
ก็มีนามบัตรนี้นะคะ
เนี่ยค่ะนำบัตรร้านนะคะ
ค่ะ
เดี๋ยวเราจะแปะไว้ในโพสต์อีกทีนะคะ เบอร์โทรแล้วก็ช่องทางการติดต่อทางเว็บไซต์ต่างๆนะคะ
ค่ะ
โอเคค่ะ ยังไงวันนี้ก็ขอบคุณพี่มากๆเลยนะคะ
ฝากฝากฝากด้วยนะคะ ถ้าใครต้องการสินค้าก็โทรเข้ามาได้ค่ะ หรือว่าจะมาติดต่อมาซื้อเองก็ได้
อืม คุณพี่คือใจดีมากๆนะคะของก็เยอะจริงๆ
ค่ะ เดี๋ยวก็จะมีแถม <laughs> มีแถมสินค้าให้ด้วยค่ะ
ไม่ผิดหวังแน่นอนนะคะ <laughs> โอเคค่ะ ค่ะขอบคุณมากค่ะ
ค่ะ ค่ะสวัสดีค่ะ
นี่นะคะก็ให้ดูบรรยากาศที่ร้านนะคะ
ค่ะขอบคุณค่ะ
อีกรอบว่ามันเยอะจริงๆ
ค่ะ
ไม่รู้จะแนะนำอะไรยังไงก่อนนะคะ ก็ อ่ะอยากให้มาชมที่ร้านกันนะคะ จะได้แบบอ่ะได้ลองตัวเทสด้วยคือของมันเยอะจริงๆนะคะ แล้วก็ใครที่นำรถยนต์มา ไม่ต้องกลัวว่าจะเสียค่าจอดนะคะ เพียงแค่ซื้อของครบ แปดร้อย บาทขึ้นไปนะคะ รวบรวมใบเสร็จนะคะ ไปสแตมป์ที่เคาน์เตอร์ประชาสัมพันธ์ชั้นหนึ่งได้เลยนะคะ จอดฟรีไปเลยค่ะ สาม ชั่วโมงค่ะคุณผู้ชม แล้วก็แค่นั้นยังไม่พอนะคะ ทางศูนย์การค้าของเรานะคะ ห่วงใยลูกค้าทุกท่านนะคะ ที่มาเที่ยวกลัวว่าอาจจะติดโควิดนะคะ เรามีสเปรย์แอลกอฮอล์แจกฟรีให้อีกนะคะ เพียงแค่กดไลค์กดแชร์คลิปนี้ออกไปเลยนะคะ เอามีโชว์นิดนึงนะคะ แล้วก็ไปรับสเปรย์ฟรีที่เคาน์เตอร์ประชาสัมพันธ์ชั้นหนึ่งเช่นเดียวกันนะคะ วันนี้ก็ขอลาไปแล้วนะคะ ขอบคุณมากค่ะ เจอกันใหม่โอกาสหน้านะคะ สวัสดีค่ะ